อำเภอแม่ทะ มีวิสาหกิจชุมชนจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสอง กลุ่ม ดังนี้ ตำบลบ้านกิ่ว ยี่สิบเจ็ด กลุ่ม ตำบลน้ำโจ้ สิบสี่ กลุ่ม ตำบลนาครัว สิบเจ็ด กลุ่ม ตำบลดอนไฟ สิบ กลุ่ม ตำบลแม่ทะ สิบสาม กลุ่ม ตำบลหัวเสือ สิบหก กลุ่ม ตำบลสันดอนแก้ว สิบหก กลุ่ม ตำบลวังเงิน สิบสอง กลุ่ม ตำบลป่าตัน สิบเก้า กลุ่ม และตำบลบ้านบอม แปด กลุ่ม ด้านการผลิตสินค้า ได้แก่ การผลิตพืช หนึ่งร้อยแปด กลุ่ม การแปรรูปและผลิตภัณฑ์อาหาร สี่สิบแปด กลุ่ม การผลิตปศุสัตว์ ยี่สิบสี่ กลุ่ม การผลิตปัจจัยการผลิต สิบสี่ กลุ่ม การผลิตสมุนไพร เก้า กลุ่ม การผลิตประมง เจ็ด กลุ่ม การผลิตผ้าทอ เสื้อผ้า ห้า กลุ่ม เครื่องจักสาน เครื่องไม้ เฟอร์นิเจอร์ สี่ กลุ่ม ด้านการบริการ ออมทรัพย์ชุมชน หก กลุ่ม ร้านค้าชุมชน สี่ กลุ่ม และท่องเที่ยว สี่ กลุ่ม การดำเนินกิจกรรมของวิสาหกิจชุมชนอำเภอแม่ทะ ด้านการผลิตพืช วิสาหกิจชุมชนกลุ่มชโลบลจักรี วิสาหกิจชุมชน พี จี เอส แม่ทะ วิสาหกิจชุมชนปลูกผักสวนครัวริมรั้วบ้านอ้วน วิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์บ้านท่าแหน วิสาหกิจชุมชนแม่ทะเกษตรอินทรีย์ ด้านการแปรรูปและผลิตภัณฑ์อาหาร วิสาหกิจชุมชนกลุ่มผักน้ำจาง วิสาหกิจชุมชนกลุ่มขุนแม่มาย วิสาหกิจชุมชน พี จี เอส แม่ทะ วิสาหกิจชุมชนเศรษฐกิจพอเพียงบ้านห้วยมะเกลือ วิสาหกิจชุมชนน้ำพริกลาบบ้านปงไทยนิยมยั่งยืน วิสาหกิจชุมชนแปรรูปผลผลิตเกษตรบ้านห้องห้า วิสาหกิจชุมชนกะละแมกะทิสดและขนมไทยคุณนาย วิสาหกิจชุมชนดอยจางวังเงินอำเภอแม่ทะ วิสาหกิจชุมชนแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร โรงเรียนบ้านสามขา วิสาหกิจชุมชนแม่บ้านฟื้นฟูเศรษฐกิจบ้านเหล่าหมู่เก้า วิสาหกิจชุมชนเพาะและแปรรูปเห็ดบ้านสวนแม่ทะ วิสาหกิจชุมชนแปรรูปถั่วลิสงบ้านนากว้าว วิสาหกิจชุมชนเกษตรบ้านวังเงิน การผลิตปศุสัตว์ วิสาหกิจชุมชนกลุ่มโคเนื้อขุนทุ่งนาตอง การผลิตสมุนไพร วิสาหกิจชุมชนไร่เขตตะวันเกษตรพอเพียง วิสาหกิจชุมชนดอยหลวงดอนไฟ วิสาหกิจชุมชนรักสมุนไพรดอนไฟ วิสาหกิจชุมชนสมุนไพรรักสุขภาพห้องห้า ด้านการผลิตผ้าทอ เสื้อผ้า วิสาหกิจชุมชนกลุ่มทอผ้าลายสายฝน วิสาหกิจชุมชนกลุ่มกระเป๋าผ้าบ้านทุ่งตอน เครื่องจักสาน เครื่องไม้ เฟอร์นิเจอร์ วิสาหกิจชุมชนกรีนดี มีสุข ด้านการท่องเที่ยว วิสาหกิจชุมชนกลุ่มฮักน้ำจาง วิสาหกิจชุมชนห้วยเต้นแม่ลู่ปาร์ค